สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของการบริหารงานนะครับ แล้วก็ผมไปอ่านเจอประเด็นนี้ในหนังสือนะฮะ ก็เป็นประเด็นที่ดีเขาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดนะครับ ซึ่งเป็นความผิดพลาดสำคัญด้วยนะครับ ที่ผู้บริหารใหม่มักจะเจอนะครับ เวลาที่เราย้ายไปอยู่บริษัทใหม่นั่นเองนะครับ ความผิดพลาดที่ว่านี้คืออะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะทำกันด้วยนะครับ ก็คือการที่พอเราย้ายไปบริษัทใหม่เนี่ยนะฮะ เราพยายามที่จะเอาระบบงานของที่เก่าเนี่ยตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะแปลกเลยนักนะครับ เพราะว่าเอางี้ก่อนนะครับ เวลาเราพูดคำว่าผู้บริหารเนี่ยนะฮะ คือผู้บริหารเนี่ยคือไม่ได้เข้าไปแล้วสามเขาไปทำงานเฉยๆ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่มักจะโดน เรียกว่ามอบหมายนะครับว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราต้องการที่จะ change นะครับ เรื่องขององค์กรนะครับ change team เป็นต้นนะครับ อย่างที่ผมมักจะได้โจทย์บ่อยๆเวลาที่ผมนั่งคุยตอนตอนสมัครงานเนี่ยบอกว่าเราต้องการสร้างทีมใหม่ เราต้องการเปลี่ยนวิธีการทำงานอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ และผู้บริหารเนี่ยเวลาโดนเรียกว่าซื้อตัวไปเนี่ยเวลาซื้อตัวข้ามบริษัทอะไรพวกนี้นะฮะหรือการสมัครงานข้ามบริษัทเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ มีมีโจทย์ทางธุรกิจอยู่นะครับ และผู้บริหารเนี่ยก็เข้าไปเพื่อที่จะไปทำสิ่งนั้นนั่นเองนะครับ เช่นเรื่องของการปรับโครงสร้างพนักงานการทำอะไรก็ว่าไปนะครับอืม และพร้อมๆกันนั่นแหละผู้บริหารก็จะมาพร้อมกับ เอ่อเรียกว่าโจทย์ในใจของเขานะครับ ว่าฉันต้องรีบทำนะฉันต้องรีบทำสิ่งนี้ ฉันต้องรีบเพิ่มยอดขาย ฉันต้องนี้เลยเป็นต้นใช่ไหมครับ ซึ่งก็เป็นไอ้มันเป็นที่มาแหละฮะว่าทำให้ผู้บริหารหลายคนเนี่ยนะครับ ก็จะรีบทำหลายๆอย่าง ซึ่งพอเวลาเรารีบทำปุ๊บเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือว่าหลายๆคนมักจะทำก็คือการเอาระบบเดิมที่ตัวเองเคยทำแล้ว success ในบริษัทเก่านะครับตามไปด้วย เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในแง่ของผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยนะครับการเปลี่ยนงานเนี่ยโดยส่วนมักจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนเพราะว่าบางทีก็คือการโดนซื้อตัวบ้างอะไรบ้างนะครับหรือต้องการความท้าทายใหม่บ้างนะครับซึ่งผู้บริหารส่วนนี้มักจะมี success story คือมี เรียกว่าเป็นเหมือนสูตรสำเร็จนะครับที่เขาทำนะครับในบริษัทเก่าไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าพูดกันแฟร์ๆเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำผลงานในบริษัทเก่าเนี่ยนะครับที่ใหม่ก็คงจะไม่รับอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะดูว่าการได้ไอ้ระบบ งานแบบเก่าเนี่ยนะครับไปที่ใหม่ปุ๊บก็พยายามที่จะเอาระบบใหม่ไอ้ระบบเก่าของเขาเนี่ยนะครับไป implement ในที่ใหม่ใช้คำนี้นะอ่ะเอาระบบเก่าที่เขาคุ้นเคยไป implement ในที่ใหม่ทันทีนะครับมันก็คล้ายๆถ้าเกิดว่าใครนึกภาพนะฮะก็คือเหมือนโค้ชฟุตบอลนะครับที่พอย้ายทีมปุ๊บนะครับก็เอาระบบฟุตบอลเดิมนะครับไปใส่แล้วก็เอานักฟุตบอลที่มีอยู่ของทีมใหม่ใส่เข้าไปในระบบนะฮะ ซึ่งพวกนี้ก็คืออะไรนะครับ เราจะบอกว่าเช่น เราจะเห็นว่ามันคือเรื่องของวิธีการทำงานนะครับ process การทำงานลักษณะของวัฒนธรรมในการคุยงานต่างๆเนี่ยเป็นต้นมันจะมีการปรับทีมแบบนี้นะครับ อย่างเช่นการปรับวิธีการปรับโครงสร้างทีมนะครับ การปรับวิธีการทำงาน เช่นการส่งอีเมล การประชุมอะไรเงี้ยคือเราจะพยายามปรับนะครับให้มันเหมาะกับผู้บริหารคนใหม่นั่นแหละ ผู้บริหารก็จะมีมีอะไรบางอย่างนะครับ อย่างที่ผมจะเจอบ่อยในชีวิตจริงก็คือเช่น พอผู้บริหารระดับสูงมาเนี่ยครับมาคนใหม่มาปุ๊บก็จะบอกว่าโอเคต่อไปนี้นะครับเราจะเปลี่ยนวิธีการทำงานกันจะพูดเป็นจะพูดเป็นคำมาตรฐานเลยนะนะบอกว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการทำงานกันนะครับเราจะประชุมกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราจะทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหรือบางทีมันก็จะเป็นว่า พอผู้บริหารใหม่มาปุ๊บนะครับต่อไปนี้นะครับผมอยากจะเห็นพนักงานเข้างานตรงเวลาอะไรเงี้ยนะฮะก็คือแบบ เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนเปลี่ยนลักษณะของอะไรแบบวิถีการใช้ชีวิตในออฟฟิศไปนะครับนี่นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันบ่อยๆนั่นเอง ถามว่าพวกนี้ผิดไหมนะครับเอาจริงๆมันก็ไม่ได้บอกว่าผิดซะทีเดียวนะฮะมันคือคือมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะว่า หลายๆบริษัทเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีผู้บริหารคนนี้มาเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีระบบหรือระบบมันแย่มากแล้วคนใหม่มาก็เลยเอาระบบใหม่ที่มันมีประสิทธิภาพแบบมาสวมแทนเพื่อที่จะทำให้นะครับมันสามารถดำเนินธุรกิจได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้ก็ก็ต้องบอกว่าถูกนะฮะเพราะว่า ท้ายที่สุดถ้าเกิดว่าคุณเอาผู้บริหารใหม่มาแล้วทำเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ไม่รู้จะจ้างกันทำไมถูกป่ะฮะมันก็คงต้องทำอะไรใหม่ใช่ไหมครับแต่ในที่ที่เราพูดประเด็นนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้การันตีเสมอไปว่าระบบของที่ทำงานเก่าของผู้บริหารคนนี้นะครับมาใส่ที่ใหม่มันจะ work นะฮะ เพราะมันมีความแตกต่างกันในเรื่องของบริบทเยอะมากนะครับอย่างเช่นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะครับเรื่องของคนนะครับคุณภาพของคนต่างๆพวกนี้มันจะมีผลตามมาด้วยนั่นเองนะครับซึ่งนั่นเลยมักเป็นเหตุที่คุณจะเจอบ่อยว่าเวลาผู้บริหารคนใหม่ย้ายมาปุ๊บเขามักจะไม่ได้มาคนเดียวเขามักจะพาทีมมาด้วยหรือมีคนมาด้วย สองสามคนก็คือคนที่คุ้นเคยกับวิธีการทำงานของเขานั่นแหละนะครับมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นที่เราเจอบ่อยๆนะครับ แล้วคุณแก่ครับมันมีปัญหาอะไรพวกก็นี่นะฮะปัญหาหนึ่งนะฮะคือถ้าเกิดเราพูดถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นคืออะไร เมื่อผู้บริหารเนี่ยย้ายมาปุ๊บเนี่ยแล้วบางทีมันรีบเกินไปจนเราเอาระบบเก่ามาใช้ปุ๊บเนี่ยนะครับระบบเก่ามันไม่สามารถที่จะ apply กับที่ใหม่นะครับทำให้มีปัญหานะครับเกิดการต่อต้านนะครับอย่าลืมนะครับเวลามีการเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดแรงต่อต้านเป็นธรรมดาใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันมันรีบ implement ทันทีโดยที่แบบว่าไม่ได้มีการอธิบายหรือสร้างให้เกิดการ buy in กันนะครับว่าเราจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดแรงต่อต้านหรือคลื่นใต้น้ำง่ายๆแน่นอนว่ามันคงไม่มีใครกล้าขึ้นมาพูดหรอกครับบอกว่าเอ้ยผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการกับผู้บริหารเนี่ยฮะระดับสูงใช่ไหมครับจะให้เดินบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการเนี่ยหัวขาดเป็นต้นใช่ไหมครับก็คงไม่มีใครเอาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีแรงต้านเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตามมานั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าเรารีบรีบพยายามที่จะสั่งให้คนเนี่ยนะครับปรับวิธีการทำงานมาเข้ากับเราปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเหมือนการที่เราพยายามใช้อำนาจนะครับใช้อำนาจของการเป็นผู้บริหารเนี่ยนะฮะในการที่จะสั่งคนนะครับแทนที่เราจะให้เขา เห็นเรียกว่า buy in กับเรานั่นเองนะครับเรื่องนี้ผมขออธิบายนิดนึงกันนะว่าเอ่อมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวผมด้วยนะแล้วผมก็เคยเจอกับตัวแล้วผมก็เคยทำผิดพลาดมาด้วยนะครับก็คือว่าเวลาเราย้ายไปที่ใหม่ปุ๊บเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เหมือนเกมนะฮะที่แบบมาถึงปุ๊บทุกคนก็พร้อมทำงานเหมือนเราเลยนะครับความรู้สึกของคนเนี่ยนะครับมันมีอะไรหลายอย่างมากเช่นความรู้สึกว่าฉันต้องทำงานกับใครเนี่ยนะครับเป็นคนใหม่คนใหม่เชื่อใจได้ไหมนะครับแล้วฉันโอเคหรือเปล่ามันจะมีคำถามอีกเยอะมากในชีวิตจริงเช่นบางทีก็จะเจอบอกว่าทำไมได้ผู้บริหารใหม่ล่ะทำไมไม่เอาคนคนนี้ขึ้นไม่เอาพี่คนนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเพราะอย่าลืมว่ามีตำแหน่งว่างปุ๊บเนี่ยบางครั้งมันก็คือการเอาคนเก่าขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าเขาอ้าวทำไมไม่เอาคนเก่าขึ้นทำไมเอาพี่คนนี้มาแทนอะไรเงี้ยนะฮะมันก็มีคำถามเข้ามาอีกใช่ไหมครับหรือบางทีก็จะมีพวกข่าวซุบซิบนินทาอะไรเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะเป็นเหมือนแรงกระเพื่อมที่ทำมาให้เกิดแรงต้านต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับมันเป็นสิ่งที่เวลาพวกเกมจำลองธุรกิจไม่มีหรอกเพราะเกมจำลองธุรกิจมันคือแค่เข้ามาปุ๊บแล้วก็ทำตาม process ใช่ไหมฮะทฤษฎีไอ้ไอ้พวกแบบว่าการทำโครงสร้างบริษัทเนี่ยมันก็ไม่ได้มีไอ้พวก detail พวกเนี้ยนะครับแต่ในชีวิตจริงมันจะเจอเพราะมันคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนถ้าเกิดว่าคนกับคนปุ๊บเนี่ยไม่ buy in กันเนี่ยนะครับต่อให้มีทฤษฎีแค่ไหนพังได้ทันทีนะครับเพื่อนผมคนนึงซึ่งเป็นพวกแบบคนบ้าบอลเนี่ยนะครับก็บอกว่าเอาง่ายๆเลยคือถ้าเกิดนักฟุตบอลเนี่ยนะครับแค่แบบไม่ buy in กับแผนเนี่ยฮะแค่ไม่วิ่งตามบอลเนี่ยก็ ทีมก็แพ้แล้วนะฮะคือแค่ไม่วิ่งไล่บอลเนี่ยคือเล่นตามแผนอะแต่ไม่เต็มที่กับมันอะมันก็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 พังได้เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งที่ เราบอกเลยว่ามักจะเป็นปัญหาและก็การเป็นความผิดพลาดของผู้บริหารหลายคนนะครับเขาแนะนำว่าเมื่อมีการเปลี่ยนหรือถ้าเกิดวันหนึ่งคุณได้ไป ได้ได้เป็นผู้บริหารที่ย้ายไปสู่บริษัทใหม่นะ สิ่งที่ควรทำอย่างแรกๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการรีบเซตระบบนะฮะแต่มันคือกระบวนการเรียนรู้เรียนรู้ culture ขององค์กรเรียนรู้คนในทีมเรียนรู้ว่าใครบ้างคือคือเราต้องมีความเข้าใจถึงบริบทก่อนสภาพแวดล้อมก่อนแล้วถึงบอกว่าเราควรจะ สร้างระบบแบบไหนสร้างระบบอย่างไรใช่ไหมครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยมันต้องมีคนที่เราต้องดีลด้วยนะครับคือเราไม่ได้เป็นไปเป็น ซี อี โอ นะคือเราไปเป็นเนี่ยบางทีคือเป็นหัวหน้าแผนกหัวหน้า หัวหน้า division แล้วว่าไปแต่มันยังมี division อื่นๆที่เราต้องเกี่ยวข้องมีคนอื่นๆที่ต้องเกี่ยวข้องด้วยพวกนี้คือเราต้องเรียนรู้นะครับเราต้องเรียนรู้ก่อนก่อนที่จะไปสร้างระบบขึ้นมานั่นเองนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังไว้แล้วกัน ผมไม่รู้ว่าใครในห้องนี้เคยเจอประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าเจอก็ลองแลกเปลี่ยนกันมาได้นะครับก็เป็นลักษณะของการที่แบบว่าพอมีผู้บริหารใหม่มาปุ๊บเขาก็จะเอาระบบเอา culture นะครับมาจากที่เก่ามาใส่นะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายๆครั้งก็จะเป็นปัญหานั่นเองนะครับและคุณก็พอทราบนะครับว่าพอมันเกิดไอ้พวกก่อวอร์ดมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ทำให้ทุกอย่างมันพังนะครับมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะฮะนี่คือ แลกเปลี่ยนกันเร็วๆนะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับ มาแชร์กันได้เสมอนะครับผมนี่คือ nuttaputch dot com นะฮะคุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ ติดตามมันได้นะครับใน YouTube Facebook แล้วก็ Podcast นั่นเอง แล้วมาคุยกันใน episode หน้านะครับ ว่าจะหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ